ไขมันพอกตับคือเบาหวานชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ และมีทางรักษาให้หายไหม ไม่ใช่เบาหวานนะคะ ไขมันพอกตับไม่ใช่เบาหวาน แต่ว่ามันเป็นสัญญาณเตือนนะคะก่อนนะ คือคนไข้ที่เป็นเบาหวานน่ะ บางคนนะอาจจะมีภาวะไขมันพอกตับซ่อนอยู่นะ หรือบางคนเป็นไขมันพอกตับอนาคตอาจจะเสี่ยงเบาหวาน แต่มันไม่ใช่เบาหวานนะคะ แต่สาเหตุมันต่อเนื่องมันเชื่อมโยงกัน กรณีที่เป็นไขมันพอกตับจากอาหารการกินนะ มันจะเกี่ยวเนื่องกันกับภาวะเซลล์ดื้ออินซูลิน เวลาที่เรากินเกินใช่ไหมคะ กินน้ำตาลเกิน กินแป้งเกิน ขาดการออกกำลังกาย ไขมันส่วนเกินในตัวเราเยอะอะค่ะ มันไม่มีที่จะเก็บอะมันก็จะไปเก็บในช่องท้องอวัยวะภายในของเรา ใต้ผิวหนังของเรา เก็บในตับของเราทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับ แล้วพอถึงจุดหนึ่งอะค่ะ ที่มันไม่มีที่จะเก็บแล้วอะคือร่างกายเราแบบไม่ไหวแล้วอะคือเซลล์ดื้ออินซูลินมากๆ ไม่สามารถเก็บสะสมพลังงานจากการที่เรากินมาตลอดทั้งชีวิตได้แล้วอะค่ะ พอถึงจุดหนึ่งอะมันก็ปิดนะคะ ปิดตัวเอง shutdown นะ ที่เรียกว่าภาวะดื้ออินซูลินทำให้ไม่สามารถดึงน้ำตาลจากเลือดที่เรากินอาหารเข้าไปต่างๆเนี่ยมาใช้ได้เป็นปกติ ก็เลยเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็ถึงเกณฑ์วินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน แต่ถามว่าคนเป็นเบาหวานทุกคนต้องมีไขมันพอกตับมาก่อนไหมก็ไม่จำเป็น มันแล้วแต่คน บางคนก็ไม่มี หรือบางคนมีแล้วเสี่ยงเบาหวานในอนาคตก็ได้ แต่ถ้าเป็นไขมันพอกตับจากสาเหตุการกินการพฤติกรรมไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตมันจะเกี่ยวเนื่องกันหมดเลย